ไม่สูงกูก็ทำเมื่อไหเดี๋ยวมาหลัดนี่ล็อกลายล่างไวหลัดเนาะไวหลัดนี่ยมันจะมาแมงอะเนาะแมงอันบ่กับเขาเว็บไซต์เสียงอันอันนั้นก็เขาแอปเสียนอันนี่มันจะมีข้อกรรมมันเดี๋ยวมีข้อกรรมอันขึ้นมาหนาพงเฮาเนาะเดี๋ยวมาขึ้นมาเดี๋ยวมีข้อกรรมขึ้นมา,นมา,นมา,นมาประเดีย๋ยมกับเงนันนะ เขวาว่าลรางไว้รัดเนี่ยอะเนาะเจ้าว่าลรางเป็นแมงมันขนาดเนาะมเจ้าเขาเกาะเขาเงาแบบใส่เสียอันเนาะก็มันตั้งสุดเข้ามานั่นเองค่ะเข้ามาในเข้ามาในกูเกิลค롬นะครับเนาะเต็มีกันกูเกอลครับเนาะใครใครรัดถึงว่า ลองอันลองอันคาเฮ็ดคลิปลงในยูทนะูบหน่อคันนะเฮ็ดดาซัมเฮ็ดดาก้นเืืออันใบหูอันใบมอเจนอะไรกันเนาะเสื้ออันหูอันมอยจ้าเจนก็ให้ป่นกับอะไรกันนะทำไงเอาเขา้ามาวัดถึงมานะ Google a, หน้ากูเกิลคั่วมอหน่อยเขามากูเกิลคั่วมันเด็กมันอะไันเนาะเข้ามาเด็กอะไรัน เขามาดิคิดทำคิดเนะนะคขมาดิคดทมคิดเลยแ้ก็มาดิมาดิการตังค่านลยค่ะการตังค่าบัเป็นไฟอักตษ่็มันก็ดีเป็นสิทิงานค่ห่างมากร้อนเลยนะนะเำามาดิในเขมาดิ เดี๋ยวลองนลยข้านับนอืนเลยหมดลองเลยข้ังน้ลองเลยครับนะ mm. ค้อมนะูลส่วนอมมติข้อมูนส่วน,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 นบุคคลในคำวัดไฟยนีนะ พมายย่า,าดีแนไหนเดมาดีะนะคะน,นะร่งข้อมูลการท่องเแทบบี่ยวออการท่องเว็บนั่นอะ่งข้อมลการท่องเว็บว่เขามานา,ยยานายนมาดีผมพยายามเขาเห้มันเดีมีดีนะนะมันดีเดี๋ยวมัน,ด,มมนดีมีดีนในโลกนะ ความพยายามขอมันเดยมานก็ดีนะขนาดย่นขยาขยายอะไรนีมันมันมีลอกนะเดี๋ยวเลยความมนล็อกนะนะขนขันสงนะมาให้มาเกล็อกนีนะ่ขนาอยาปให้อยาปให้เป็นลอกนะนะมาเอลอกขันสงนะึนะ่นปยเอานี่ยใาเดมาด้วยเะนะ เนะ่นะเนจะได้เป็นมงกํานัานะเขายำกับเลีเยบไซ่กัเลยมากนะเขายำกับเขาเย็บไซ่ได้เลยมากี่เนาะนั่นแะนะ คิดเหมือนในมดคันนะปล่อยไว้ปล่อยไว้ลอกในลอกเร็วลอกน่ะปล่อยไว้ลอกลาดผ่านนาะปล่อยไว้ลอกในลอกเร็วลองลาดผ่านในวันนี้มาก่อนมาเฮ็ดเนียมาไล่ไล่ด้วยลาดผ่านเป็นเส้นๆนี่คลิดคิดหลังมาก่อนมาเฮ็ดเนียครับเนาะเพนาะวนเดี๋ยวมาล่างในล่างไลล่างข้อมูลเหมือนซึ่งว่าล่างข้อมูลไวลลัดนั่นหน่ะเนาะไวลลัดเทากั เว้าว็อบใเบันมันเดิมาอยู่ในพวงเขาเว้มันจะส่งข้อกรรมเมล่วเมลเข้ามาก็ว่าคุณได้รับรางวันลยังเงสียงนันขนาเอ็งไ้เป็นไวรัสขนาดเป็นเมียมันจช่างดีดีค่ะยเว่ามาหนนันเนี่ก็มาังนี่กันนะลัง้อมูลนนะนรัคอมูลนนีี่กนมาก บหานไหนก็ลังแลยฮะรังที่ก็รังรนะังว้านไหนก็ยาวฮะบ้านไหนก็ยาวรังปัดออกไปไม่ได้ขึ้นขึ้นดิสดัตเครื่องอีกเครื่องเปิดเครื่อง,อง,องขึ้นมาก็ใส่อะไรเหมือนกันฮะ แม่ชุคั่วค่ะสงัารบ,าบองส่อันมีมีดีคำใดเชิงเฮ่ในลองทำอะไรกันเนาะ mm hmm. ย้อนเขาดูฝึกเฮ็ดคลิปใหม่ๆหม่อ hmm. ะไดัดงขึ้นในยูทูบส่วนตัวค้านะไรเลยสมัครอะไรเขามาหลูดด้วยมาหลูมาด้วยก่อนกันกดกดติดด้ามบันสมัารเลยใส่ในก็เสียบัน่วงค่ะแล้วก็ก,กด สักครั้งัห้บันทึกนะน่าจะได้หันคลิปใหม่ๆกันเนาะยินจุมกูก็ดีเข้ามาดูเข้ามาด้วยค่ะไม่ทงค่ะ